เรากลับมาไลฟ์กันอีกครั้งนะครับผม เมื่อกี้แค่ทดลองไลฟ์เฉยๆนะครับ หวังว่าเราจะไม่แหลกนะครับผม หวังว่านะครับ ถ้าลงไปนั้นแล้วผมตกลงมาตายนะ ได้เลย ผมจะไปลงที่อื่น ถ้าผมตายที่ปลายนั้นนะ ตกลงมาตายอ่ะ อยู่ก็ลอยแล้วตกมาตาย มันจะไปลงที่อื่นซะ เข้าใจไหมไอ้หนู เฮ้ย ตานี้มาว่ะ เฮ้ย ตานี้มาว่ะ มา เฮ้ย แย่แล้วทุกคน ผมมีแค่ปืนพกโง่ๆ ปืนพก สองตัวซะด้วย ว้าว มึงชุบเพื่อนนะ มาดิ เพื่อนมึงน็อกแล้วนะเว้ย ตายแบบโง่ๆแล้วเมื่อกี้ไม่มีปืนให้อ่ะ ถ้าเมื่อกี้มีปืนนะมึง เหี้ย ควยเหอะเกม ปานั้นที่เดิม เกิดตายเกิดตายเกิดแล้วทำไมแรงกูไม่ลดแรงกูไม่เพิ่มวะ หัวร้อนละ หัวร้อนละ อย่าตกตายนะมึง ตกตายกูปิด stream จบ ตกตายปิด stream นอน สิงเอสอาร์ก็มาดิ ก็มาดิวะ เออ บัตรสร้างห้องไม่ใช่ฟรีๆนะเว้ย เฮ้ย ปีมาละ ชิบหายละ ลงหาพ่อมึงตรงนู้น ไอ้ควาย โง่ ลงกับกู มานี่ กูจะพาไปลงปลายนัน เรื่องของพวกมึง กูจะลงปลายนัน อย่าปล่อยกูตาย อย่าปล่อยกูตาย อย่าปล่อยกูตายให้กูใจสลาย อย่าปล่อยกูเลย ได้โปรดให้กูอยู่ไว้ ยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย โอ้ โอ้ โอ้ย ยังไม่อยากตาย แต่จะลอยตกลงมาตาย ตาย ตาย เฮ้ย อย่านะ อย่าเมโล อย่าเมเตกุเล่ เฮ้ย มากับเพื่อนมาว่ะ เฮ้ย เดิน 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 ติด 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 ติดกำแพงแน่นอนเลยนี่
Help! Help!
เฮ้ย มันจะเอากูให้ตายให้ได้ เฮ้ย มีคนมาแล้ว อ๋อ โอ้ย เป็นนาทีอะ เฮ้ย
Enemies ahead! Enemies ahead!
อุ้ย ความแหลก พระเจ้าเรียกพี่เลย อย่าแหลกแบบนี้ได้โปรด มัน